สามวิธีเสริมบารมีให้เป็นคนเหนือดวง เชื่อไหมคะว่าเราสามารถเป็นคนที่เหนือดวงได้ แล้วเหนือดวงคืออะไร คนเหนือดวงคือดวงของคุณนั้นเปลี่ยนค่ะ นี่คือเรื่องจริงค่ะ และทุกคนสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงดวงของตัวเองได้ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมาดูกัน และสิ่งสิ่งนั้นที่เราจะต้องมีนั่นคือบารมีค่ะ บารมีเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถสร้างได้ และบารมีนั้นแปลว่ากำลังใจ ในพระพุทธศาสนาค่ะ บารมีประกอบไปด้วยบารมีสิบค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปทวนได้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ถ้าหากว่าใครอยากรู้ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ ณัฏฐ์จะขึ้นเอาไว้ให้ทั้งสิบบารมี บารมีทั้งสิบเนี่ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรจะและพึงอย่างยิ่งที่จะทำสิ่งนี้ให้เต็มให้ครบถ้วน ถ้าหากว่าใครทำบารมีทั้งสิบบารมีนี้เต็มแล้วเราก็ตามความเชื่อของพุทธศาสนานะคะ เราจะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกค่ะ ไม่ต้องเชื่อที่ณัฏฐ์พูดค่ะ แต่ลองไปพิสูจน์ดูค่ะ บารมีสิบเป็นสิ่งที่เราสามารถทวนกำลังใจของเราได้ ทวนอารมณ์ของเราได้ เราสามารถวัดได้ค่ะว่าเราเป็นคนที่เหนือดวงหรือยัง เพราะการที่เราจะเป็นคนที่เหนือดวงได้ เราจะต้องมีความดีรองรับให้มากพอ นั่นคือเราจะต้องมีความเคารพในพระรัตนตรัยอันสูงสุดค่ะ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เราจะต้องมีศีลที่บริสุทธิ์ ต่อให้จะศีลห้าไม่บริสุทธิ์ แต่ถ้าหากว่าเราพยายามตั้งใจทำแล้วแล้วก็อานิสงส์ก็จะเกิดค่ะ เพราะศีลจะเป็นเกราะคุ้มภัยให้เรานั้นไม่ทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง เมื่อเราไม่ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องปัญหามันก็จะไม่เกิด ถ้าหากว่าเรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุดแล้ว เรามีพรหมเทวดาที่เราเคารพนับถือ เราจะมีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น เพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราระลึกนึกถึงความดีได้ เมื่อนั้นวิบากกรรมต่างๆจะไม่สามารถเข้าแทรกเราได้ค่ะ เมื่อเรามีจิตใจที่ดี เมื่อเรามีจิตใจที่เบิกบาน เมื่อเรามีจิตใจที่มันเบาๆสบายๆ วิบากกรรมต่างๆที่เขาเข้ามา เรื่องไม่ดีต่างๆ เรื่องร้ายๆต่างๆ จะไม่สามารถเข้ามาได้ในช่วงนั้นค่ะ เพราะว่าวิบากกรรมเขาจะไม่ถูกกับกุศลค่ะ อันนี้เป็นทริคนะคะ และข้อสุดท้าย ความดีนั้นต้องทำจากหัวใจ ฉะนั้นบารมีสิบจึงเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องทวนและต้องทำค่ะ ถ้าหากว่าเรารู้ว่าเราจะต้องตายแล้วแล้วก็สิ่งเหล่านี้จะสามารถทำให้เรานั้นไม่ละเลยการทำความดีค่ะ เพราะมนุษย์ทุกคนยังไงก็ต้องตาย และนี่คือสิ่งที่จะทวนใจของเราได้ค่ะ ว่าเรานั้นมีบารมีมากพอที่จะเป็นคนเหนือดวงแล้วหรือยัง ในส่วนของบารมีสิบ ถ้าหากว่าใครอยากรู้ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดหัวใจ คอมเมนต์ แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักค่ะ